น
สีเขียวออกมา
สีเขียวมาสีเขียวมา
สีเขียวมาเลยจ้า3 คน
สีเขียวใครสีเขียวพี่ไม่ได้สีเขียว
ได้ข่าวว่าพี่แจ๊คคนแรกนะจ๊ะ
3 คนอ่ะเพื่อนๆประชุมให้เขาทำอะไร
เพื่อนๆคิดเลย
นับเวลาแล้วนะนับเวลาแล้วนะ
ได้เวลาแล้วนะ พี่ไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยให้
ค่ะ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ได้ค่ะ
นับหนึ่งถึง20ต้องคิดเกมออกหนึ่ง
เล่นคู่กรรมให้ดูหน่อย
เล่นฮะ
มา นอนเลยนอนเลย
โอ้ยง่ายไป
เป็นหมออ๋อใช่ต้อยที่จะต้องอย่างนี้ใช่ปะเอ๊ะอย่างนี้ใช่ปะ
ให้เต้ยเป็นโกโบริให้เนี่ย
เป็นอังมาริ
ไอ้นั่นเป็นหมอ
ทำไมไม่แนนเหินเล่นคู่กัน
เล่นใหญ่ไม่เอาเต้ยอ่ะ
ที่แกล้งอย่างนั้นไอ้เกิดก็ฟินดิ
สรุปตอนนี้ใช่ปะคะคือวันนี้นะ
ไม่ใช่อ่ะตกลงเอาไหน
อันนี้แหละ
ที่เป็นอังสุมาริน
เทมเอานี้เหรอเทมอยากคิดใช่ปะ
เป็นไรอ่ะ
นี่เป็น
พี่เทมเอาอะไร
ผู้เขียนบทใช่ไหม
ต่อเนื่อง3 นาทีไม่ต้องหยุด
โอ้โหโหดไป
มันแบบจะมีอย่างนี้มาคือให้เขาแสดงแล้วมีคนแบบเหมือนมาบอกปะมาพูดบอกเหมือนมาบอก
บท บทบอกบทอะว่าให้ทำอะไรอะ
คืออังสุมาลินจะต้องกอดโกโบริแล้วโกโบริจะต้องโน้มตัวอะไรอย่างงี้ปะเอาอย่างนี้ปะเอาอย่างนี้ใครบอกบทพี่ขอคนบอกบท
คนเดียวนะคนเดียวนะ
พี่ตองบอกบท
เอาแบบบอกบทกำกับว่าอังสุมารินต้องก้มอีกนะอันนี้ก็
อ่ะงั้นพี่ตองมาเป็นผู้กำกับ
ใครเป็นใครนะ
ใครโกโบริ
โกโบริอังสุมาริน
น้องโกโบริ
อังสุมาลิน
โยชิ
ต้องเหมือนนะต้องเหมือนนะ
หมอโยชิ
ต้องเหมือน
ใครบอกหมอโยชิอ่ะบอกอังสุมาริน
อังสุมารินมาไม่เห็นนะอังสุมารินต้องอยู่ข้างนอกไป
ไป
ใครเป็นโกโบริใครบอก
โอ้ยเกินสาม
บอกโกโบริ
พี่เหลือ2 นาทีแล้วนะตอนนี้พี่เหลือเวลา2 นาที
เนี่ยแหละช่วยกันแค่นี้แหละ2 คน
เร็วๆมาเลยเล่นเลย
เล่นเล่นใหญ่ๆนะ
เล่นใหญ่ๆคือละครเวทีใช่ไหมต้องใหญ่
นอนฝั่งนี้เอา
เฮ้ยพร้อมยังโอ้ยพร้อมแล้วเหรออ่ะเขาไม่เปลี่ยนทิศจ้า
เหมือนนะต้องเหมือนนะมา
ต้องเชื่อต้องเชื่อ
กรีการนะกรีการ
เอาดิเอาเลย action
โกโบริโกโบริโกโบริคุณเป็นอะไรนะครับ
โกโบริครับโกโบริโกโบริ
ห้าม
โกโบริโกโบริไงต่อครับ
เข้าไปเลย
เร็วเร็วโกโบริเอาพูดดิพูดดิ
ไม่รู้บทโว้ยบอกสิ
หมอเข้าหมออยู่ไหนครับหมอหมอช่วยโกโบริด้วยครับหมอ
ไม่ไหวแล้ว